โอเค สวัสดีให้เอ้ย ให้สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อยู่กับรันใน channel รันเลิฟไลน์นะคะทำไมพี่ใส่ชุดนักเรียนพี่ไปรับคุณมานะฮะก็ได้ยิน ถ้าพูดง่ายๆก็งานวัด นั่นแหละพี่ไปรับคุณตรงนั้นแหละ หูฟัง นะ ก็วันนี้ก็ทำไมพี่บอกว่ามีแขกรับเชิญพิเศษก็ไม่มีอะไรมากนะคะแค่สมาชิกหนึ่งคนที่พี่ อาจจะมาให้ดูกันสักประมาณเท่าไหร่ไม่รู้กี่เดือนกี่ชาติหรือกี่ปีไม่รู้นะฮะ ก็ พี่อยากรู้ว่า น้องๆเขาคงเห็นนะฮะน้องน้องน้อง น้องวะ น้องใครวะ น้องมีหนึ่งคน น้องมี คนอยู่นั้นก็เป็นพี่ๆหมดเลยอะ <laughs> พี่ๆหลายคนหรือน้องๆหลายคนนะคะอาจจะว่า เว็บอะ ซุบซิบก็เพื่อน ก็ซุบซิบอะไรกันอยู่ก็ไม่ก็คือ <laughs> นะ ก็มัน ก็อยากรู้ว่าเว็บอะเป็นแฟนกับพี่หรือเปล่า ก็ไม่เชิงนะคะก็เลิกกันไปแล้วเลิกกันตั้งนานแล้วก็ จุดๆๆเลยค่ะคุณ ไม่พูดดีกว่า อีเก็บความลับอี คุณเวฟก็คงรู้นะฮะใครมีต่อ <laughs> เลิกกันไปหนึ่งคนแล้วก็ <laughs> น้องน้องๆหรือพี่ๆไม่ต้องถามนะฮะเป็นแฟนกับเว็บหรือเปล่าไม่ใช่ฮะ ก็ เว็บนะฮะก็อย่าหาว่า ใครอะใครอะใครอะพี่ขออัญเชิญ สมาชิกใหม่กลุ่มเรา นะฮะ ก็ยังไม่ได้ตั้งชื่ออะไรแหละ แก๊งเรานะฮะ ถ้าใครอยากเข้าก็เข้าเถอะไม่รู้นะ ID คืออะไรอี เดี๋ยวพี่ก็ต้องไป ถ้าใครอยากเข้ากลุ่มพี่ก็เชิญ ID พี่อยู่ด้านล่างนะฮะด้านล่างในลิงก์ใต้คลิปนะฮะ ก็ อยู่ใต้คลิปนะฮะ เพิ่งกินน้ำหมดเอง นี่ น้ำหมด <coughs> โอ้ย มดขึ้น อะไรถกวะ อะ กางเกง ตก โอ้ย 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 โอเค ก็ ถ้าใครอยากเข้าแก๊งพี่ก็เชิญเข้าได้เลยนะฮะ ID อยู่ใต้ล่างคลิปนะ โอ้ย โคตรเหนื่อยเลยค่ะ ก็อยู่ในใต้คลิป description นะฮะ ก็พี่ ทำไมพี่ไม่บอกว่ามีเฟซบุ๊กไหม ไม่มีครับ ไม่มี ก็นะ ใครอยากคุย ถ้าใครอยากคุยก็คุยใน ID พี่นะฮะ โอเค ไปละ บ๊ายบาย see you เดี๋ยวตัวที่พี่อัดอะ มันจะตึ๊ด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 นั่นแหละ ไปแล้ว เหมียวเหมียว